อยู่กับผมทอมมี่กับภารกิจตามหาของดี 11 อำเภอจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับและสถานที่แรกนะครับของอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราที่ผมอยากจะมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลของผมนั่นก็คือวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับซึ่งเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวแปดริ้วแล้วก็คนไทยทั้งประเทศครับ วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพุทธโสธรเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งมีผู้คนเดินทางมานมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรกันเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวเมืองแปดริ้วเองหรือว่าพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศก็นิยมมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ใกล้ๆกับวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับอย่าลืมแวะสักการะอนุสาวรีย์พระยาศรีสุนทรโวหารนะครับท่านเป็นนักปราชญ์ภาษาไทยคู่พระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับท่านนั้นแต่งแบบเรียนภาษาไทยหลายชุดครับนับเป็นแบบเรียนภาษาไทยที่สมบูรณ์ที่สุดในยุคนั้นนั่นเองครับ ถัดไปอีกนิดนะครับจะได้ชมป้อมกำแพงเมืองฉะเชิงเทรานะครับสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 เพื่อป้องกันข้าศึกศัตรูรุกรานต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับทัพในการปราบกบฏอั้งยี่พ่อค้าฝิ่นชาวจีนที่ก่อความวุ่นวายปล้นสะดมชาวเมืองปัจจุบันยังมีปืนใหญ่ตั้งอยู่ตามกำแพงเมืองบริเวณหน้าป้อมจัดเป็นสวนสาธารณะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจชมวิวทิวทัศน์แม่น้ำบางปะกงครับ ถัดมานะครับเราไปดูสถาปัตยกรรมซึ่งเป็นที่เคารพของชาวแปดริ้วที่นี่แหละครับศาลหลักเมืองนะครับต้องแวะสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลครับที่นี่เป็นศาลที่สร้างขึ้นใหม่นะครับเป็นอาคารสถาปัตยกรรมไทยหลังคาทรงจัตุรมุขส่วนบนเป็นยอดปรางสวยงามมากๆครับ ถัดไปอีกหน่อยนะครับอีกหนึ่งวัดเก่าแก่ที่อยู่คู่จังหวัดฉะเชิงเทรามาอย่างยาวนานก็คือวัดปิตุราธิราชรังสฤษฎิ์นะครับหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดเมืองครับวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2377 นะครับมีรูปแบบสถาปัตยกรรมใกล้เคียงกับพระปรางวัดศรีรัตนศาสดารามที่กรุงเทพครับ เดินมาสักพักผมก็รู้สึกหิวนะครับ ก็เลยพามาอยู่กันที่ตลาดบ้านใหม่100 ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่อยู่คู่กับชาวแปดริ้วมากว่า100 ปีแล้ว ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เลยนั่นเองนะครับ และสังเกตเห็นว่านะครับอาคารบ้านเรือนเนี่ยยังคงสภาพตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 อยู่เลยนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชุมชนริมน้ำบางปะกงแห่งนี้ดูครับข้างทางนะฮะของขายเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ของกินนะฮะอาหารต่างๆเนี่ยรสชาติเลิศรสแน่นอนนะครับแล้วยังมีของเล่นโบราณ ขนมโบราณที่เราสามารถซื้อกลับไปเป็นของฝากให้กับเพื่อนๆที่บ้านได้เช่นกันนะครับ และที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้ามาถึงแปดริ้วกันทั้งทีนะครับ ก็ต้องมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดสมานรัตนารามนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ฮวงจุ้ยมงคลครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นเกาะนะครับ มีแม่น้ำล้อมรอบนั่นเองนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะมาสักการะนั่นคือพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขที่อยู่ด้านหลังผมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีขนาดความสูงถึง 16 เมตร ยาว 24 เมตรครับ และนอกจากเราจะได้สักการะองค์พระพิฆเนศด้านหลังผมแล้วนะครับ ที่ฐานของท่านนะครับยังมีพระพิฆเนศทั้ง 32 ปางให้เราได้สักการะกันอีกด้วย นอกจากนี้แล้วยังมีทั้ง เจ้าแม่กวนอิมนะครับ รวมไปถึงพระพรหมสีหน้าให้เราได้สักการะกันด้วยเช่นกันครับ ขอบอกเลยว่าจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นมีวัดวาอารามให้ได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะจริงๆนะครับ ที่วัดอุดมมงคลก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่ไม่ควรพลาดครับสักการะขอพรรูปหล่อเหมือนพระราชอุดมมงคล หรือหลวงพ่ออุตมะทำจากทองเหลืององค์ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก และสักการะพระราหูเสริมดวงชะตาได้อีกด้วยครับ ปิดท้ายในทริปของดีอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก่อนที่ผมจะเดินทางกลับกรุงเทพก็ต้องแวะที่ตลาดโบราณนครเนื่องเขต ดื่มด่ำบรรยากาศตลาดโบราณอายุกว่า 134 ปี ซึ่งคุณจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านริมสองฝั่งคลอง บรรยากาศสบายๆครับ เดินชายน้ำไม่แออัด ของกินมากมายทั้งอาหารคาวหวาน ขนมโบราณ ของฝากที่ระลึกต่างๆ มากมายเลยครับ จริงๆ แล้วนะครับสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นยังมีอีกมากนะครับแถมยังใกล้กรุงเทพนิดเดียวด้วย เราได้กินทั้งของอร่อยนะครับได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ยังคงรักษาไว้ และยังได้รับบุญเสริมสร้างบารมีอีกด้วยนะครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่รอให้ผู้คนนั้นได้มาเยือนจริงๆนะครับคุณผู้ชมก็สามารถร่วมประสบการณ์เดียวกับผมได้นะครับเพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ tour8riew.com หรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทัวร์8ริ้วนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ครับสำหรับภารกิจของผมนะครับในการตามหาของดี 11 อำเภอจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นอำเภอหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนะครับห้ามพลาดนะครับ